สวัสดีครับคุณหมอครับเรามีวิธี ตรวจหลอดเลือดของเราว่ามันมีอายุเท่าไหร่หรือคุณภาพเป็นยังไงได้ยังไงบ้างครับขอบคุณมากครับ
การตรวจเรื่องของหลอดเลือดที่หมอแนะนำที่สุดคือการตรวจแคลเซียมสกอร์นะครับแคลเซียมสกอร์เนี่ยจะเป็นการตรวจ CT scan ที่หลอดเลือดหัวใจของเราเนาะว่ามีแคลเซียมเกาะอยู่เยอะขนาดไหน บอกได้เรื่องของหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองได้ทั้งหมดแหละ เพราะว่าหลอดเลือดหัวใจของเราเนาะเวลาที่มีคอเลสเตอรอลหรือว่าไขมันเนี่ยมาเกาะแล้วเนี่ยจะมีแคลเซียมมาเกาะตามมา ถ้าเกิดเวลาที่มีแคลเซียมมาเกาะเยอะแสดงว่ามีไขมันมาเกาะพอกเยอะเช่นกันพอเวลามีไขมันกับแคลเซียมมาเกาะพอกเยอะแล้วเนี่ยจะทำให้หลอดเลือดเนี่ยมันเสื่อมสภาพหลอดเลือดแข็งตัวร่วมกับก็จะเกิดความตีบตันมากขึ้นด้วยนะครับเวลาเราดูเนี่ยเราดูที่หลอดเลือดหัวใจ เวลามันมีที่หลอดเลือดหัวใจเนี่ยไม่ได้มีแค่ที่นี่ที่เดียวหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยหลอดเลือดมีทั่วร่างกาย อันนี้เหมือนเราสุ่มตรวจที่หลอดเลือดหัวใจ เพราะฉะนั้นถ้าค่ามันมีสูง แสดงว่าที่อื่นก็มีที่หลอดเลือดสมองก็มี จะสามารถใช้ประเมินหลอดเลือดได้ทั้งหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมอง แล้วก็ทั่วร่างกายเลย ถ้าเกิดค่ามันสูง โดยทั่วไปเนี่ยค่าที่เป็นปัญหามีความเสี่ยงสูงๆเนี่ยคือค่าเกินกว่าประมาณ 300 เรียกว่าสูง ซึ่งการตรวจแคลเซียมสกอร์เนี่ยจะสามารถพยากรณ์ได้ว่าในอนาคตเนี่ยภายใน 5 ปีเนี่ยจะมีความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ หรือหลอดเลือดสมองเท่าไหร่ แต่ว่าโดยมากแล้วการตรวจแคลเซียมสกอร์เนี่ยมันจะจำเพาะเจาะจงกับหัวใจมากกว่า แต่หมอมองว่าสามารถประเมินได้ทั้งหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดสมองครับผม